สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจากร้านวิมลท่าแพเชียงใหม่นะครับ ก็วันนี้เอามาให้ชมทั้ง สอง รูปแบบนะครับ กับ Orient Star นะครับ Heritage Gothic นะครับ ก็หลังจากที่เราชมในหน้าปัดสีขาวสายหนังไปนะครับ วันนี้ผมมาหยิบคู่กันเลยเอามาเปรียบเทียบกันเลยว่าระหว่างสายหนังนะครับ หรือว่าในสายสเตนเลสอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ผมมารีวิวเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตามคำขอเนาะก็จริงๆอ่ะในคอลเลกชันเนี้ยผมว่าในน้อยแบรนด์ในน้อยคอลเลกชันนะครับที่แบบว่าจะทำออกมาทั้งสายหนังสายสเตนเลสซึ่งเราก็ค่อนข้างที่จะเห็นจำกัดอ่ะเราไม่ค่อยเห็นโดยส่วนใหญ่นะอาจจะมีแบบน้อยจริงๆนะครับบางคอลเลกชันบางรุ่นเท่านั้นเองไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนนะครับแต่แบรนด์ Orient Star เนี่ยผมยอมรับเลยว่าเขาทำนาฬิกาในลุคคลาสสิกลุคแบบออกแนวแบบวินเทจอะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้ดีจริงๆ รุ่นนี้ก็ทำออกมาทั้งสองรูปแบบของสายเลยนะครับในหน้าปัดสีเดียวกันนะครับ ก็อย่างที่เราชมรีวิวของเรือนสายหนังไปแล้วนะครับถ้าถามความรู้สึกของผมเนาะก็ผมว่าหน้าปัดสีขาวอะมันมาพร้อมกับสายหนังสีดำอะมันให้ feeling ที่ค่อนข้างที่จะโอเคกว่าแต่พอมาในรูปแบบของสายสเตนเลสปุ๊บเนี่ยความที่มันเป็นคลาสสิกเนี่ยมันดู drop ลงไปเล็กน้อยนะครับแต่ก็มันก็อยู่แล้วแต่คนชอบเหมือนกันว่าเอ้ยก็ถ้ามันเป็นหน้าปัดสีขาวสายสเตนเลสผมว่ามันก็เข้ากันอยู่นะอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ชอบเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูในสายตัวสเตนเลสก่อนนะครับสายสเตนเลสของ รุ่นนี้นะครับที่ติดมากับรุ่นนี้ก็คือมันจะเป็นแนวเดียวกับของทาง Orient Star ในหลายๆรุ่นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเปิดหน้าเปิดอะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็น The Joker หรือว่าเป็นในรุ่นต่างๆเนี่ยคือสายสเตนเลสเนี่ยเขาจะมาในแนวเดียวกันคือการทำปัดเงาปัดด้านลักษณะแบบ อยู่ในตำแหน่งข้อกลางทั้งสองฝั่งแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่รุ่นนี้จะทำออกมาเป็นลักษณะบางกว่าในหลายๆรุ่นพอสมควรนะครับ แล้วก็น้ำหนัก feeling ของเรือนนี้คือมันกำลังดีคือมันไม่ใช่เอาสายสแตนเลสแบบแบบ แบบเป๊ะๆเอามาใส่ในหลายๆรุ่นกันนะครับแต่เรือนนี้ถูกออกแบบมาสายเรือนนี้ถูกออกแบบมาให้ใส่ได้เฉพาะรุ่นนี้นะครับมันเลยทำให้สายแบบนี้ทำออกมาแบบเป็นแนวเดียวกันก็จริงแต่ว่าตัวความบางเนี่ยมันจะมีความบางกว่านะครับแล้วก็มาพร้อมกับบานพับแบบ แบบเนียนตามากเป็นแบบบีบนะครับซึ่งเราไม่รู้เลยว่าตำแหน่งไหนตำแหน่งบนตำแหน่งล่างเพราะว่ามันไม่ได้แบ่งแยกมานะครับเวลาเราดูเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะกลืนตามากๆอันนี้คือข้อดีของสายสเลสรุ่นนี้พอบีบหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นการเปิดบานพับนะครับบานพับก็ให้มาแบบในตำแหน่งนี้นะครับบานพับเขาก็ให้มาแบบความหนาเนี่ยเท่ากับส่วนของตัวสายเลยนะครับคือดูแข็งแรงมั่นคงสุดๆนะครับอันนี้คือชอบนะครับดูเผินๆเนี่ยมันมีความหนามากกว่าสายตัวสายอีกนะครับ คือแล้วเราพอปิดปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อนข้างเนียนนะครับเนียนมากนะครับ คือสิ่งที่มันแตกต่างกันทั้งสองรุ่นนี้เนี่ยอ๋อก็คือในแค่สายสเตนเลสนะครับ ใครที่เคยชมรีวิวในส่วนของตัวสายหนังไปแล้วเนี่ย ก็จะเหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น case size ตัวเครื่องตัวอะไรต่างๆ แต่ราคาของรุ่นสเตนเลสเนี่ยแน่นอนครับ จะแพงกว่าเล็กน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาของเขาเนี่ยจะมาเพียงแค่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับ จากสายหนังเนี่ยก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย ใช่ไหมครับ ถ้าเรายังจำได้ อันนี้ยกระดับมาเพียงแค่เล็กน้อยในเรื่องของราคานะครับ ใครที่ตัดสินใจอยากได้เป็นสายสเตนเลสผมอยากให้มองเป็นสายสเตนเลสไปเลย เพราะว่าเวลาเราเอามาปรับเปลี่ยนมาใส่ต่างๆเนี่ย ถ้าถ้าพูดถึงความคุ้มค่าเนี่ยสายสเตนเลสเนี่ยผมว่าน่าจะมีราคาสูงกว่าถ้าเกิดเราซื้อเพิ่ม แต่ถ้าเกิดมาเป็นรูปแบบของสายหนังเนี่ยถ้าเกิดเราอยากซื้อสายหนังเพิ่มเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดีไซน์สายหนังเองได้ อาจจะไม่ต้องแบบบานพับแบบนี้เป๊ะๆเนี่ยนะครับเราก็สามารถเอาสายหนังแบบเป็นหัวเข็มขัดธรรมดามาใส่ได้ แต่ถ้าเกิดติดตัวมาแบบนี้ผมว่าราคาของสายของแต่ละคู่เนี่ยแต่แต่ละเส้นเนี่ยผมว่ามันก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเยอะนะครับ น่าจะอยู่หลักประมาณ สองพัน สามพัน โดยประมาณนะครับ อันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูสั้นๆเหมือนกันแค่นี้นะครับ เผื่อแบบใครที่จะมองหานาฬิกาแบบลุคคลาสสิกหน้าปัดขาวสายสแตนเลสอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเอาจริงๆคือถ้าเป็นสายหนังเนี่ย ถ้าผมเชียร์นะ ผมมองยังไงก็สายหนังก็ก็ดูดีกว่านะครับ ดูเข้ากับหน้าตาดูเข้ากับตัวเรือนมากกว่าสายสแตนเลสนะครับ อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คนชอบนะครับ แล้วก็บอกไว้เลยว่าทั้งสองรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่อยู่ติดตู้ได้ไม่นานจริงๆนะครับ ก็ขายแบบค่อนข้างที่จะต่อเนื่องนะครับ บางทีแบบไม่ต้องชมรีวิวบางทีเห็นแค่รูปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตัดสินใจได้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวสเปคตัวเรือนที่ไม่ใหญ่ ตัว case size ที่หน้าตาแบบ กำลังดีนะครับ พอเหมาะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของในรุ่น Heritage นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ เริ่มแรกผมอยากจะลองทาบในส่วนของตัวสายสเลสให้เพื่อนดูก่อนนะครับ ก็อย่างสายสเลสเนี่ยเวลามันอยู่บนข้อมือเนี่ย feeling ของเขาอ่ะมันก็ออกแนวแบบคลาสสิกนะ ออกแนวแบบคลาสสิกแบบ แบบคลาสสิกแต่แต่แบบมีความรู้สึกว่ามันจะมีความแข็งแรงแน่นหนาแล้วก็มีความที่มันเป็นเดรสจัดๆมากกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวสายต่างๆเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคเลยนะครับใส่สบายนะครับใส่สบาย มันก็ออกดูแบบ วินเทจแบบไม่เชิงวินเทจอะออกแนวแบบ contemp นิดๆอะนะ แล้วก็ถ้าเกิดมาลองในส่วนของตัวสายหนังดูนะครับ มันก็จะมี feeling อีกอีกคนละแบบเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับนี่คือ feeling ของสายหนัง เนี่ยนะครับ ก็ออกแนวแบบเป็นนาฬิกาหรูสายหนังสีสีดำอะนะครับ feeling คือแบบออกแนววินเทจอย่างชัดเจนนะครับหน้าตาแบบไม่ตกรุ่นนะครับสายหนังก็ใส่สบายนะครับมีความหรูหรามีการเล่นสายแบบ ลักษณะออกแบบไม่เชิงเงาออกแบบด้านๆเงาๆนะครับไม่ไม่แบบเงาแบบจัดๆอะออกแบบกลางๆนะครับ การทำสีความมันความเงาเนี่ยก็ก็ถือว่าทำออกมาได้กำลังดีนะครับอยู่ในระดับกลางๆนะครับ โดยส่วนตัวผมชอบสายหนังนะครับมันเข้ากับตัวหน้าปัดมากๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น feeling ทั้งหมดนะครับ ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะครับ เอาฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สั้นๆหวังว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันแล้วก็เลือกเลือกกันได้เนาะใครที่อยากชมคลิปแบบไหนเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถขอมาได้นะ ก็บางทีถ้าเกิดมันมีคอนเทนต์อยู่แล้วมีนาฬิกาอยู่แล้วเนี่ย เราก็สามารถทำให้ได้เลยนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ มีอะไรก็สามารถติชมได้เหมือนเดิมนะ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมแล้วเราเจอกันคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ